โหเพื่อนเมื่อกี้แม่งคลิปแม่งตัดไปว่ะ กูขึ้นมานิดเดียวคลิปมันตัดไปว่ะ โอ้โหงี้ก็ไม่ต่อเนื่องแม่งไม่มันเลย ผมก็ไม่ได้โดนปุ่มเลยเพื่อนแม่งทำไมมันตัดไปวะ โอ้ยกู ผมก็ชาร์จแบตแล้วเนี่ยตอนนี้ผมเสียบ ที่ชาร์จแบตแล้วนะเนี่ย โหเสียดายว่ะทำไมวะ ถึงก็ไม่ต่อเนื่องเพื่อนโอ้โหให้แม่งเสือกตัดไปว่ะเซ็งเลย โอ้ยกู โอ้ แม่งอะไรวะ ตัดไป2 ที 3 ทีเลยเมื่อกี้ เนี่ยผมขึ้นมาชั้นบนแล้วครับ ขึ้นมาตรงหัวช้างนี่ครับ เนี่ยช้าง2 ตัวเพื่อน โอ้โหเซ็งเลยวะ แม่งเฮ้ยอย่าตัดแล้วนะครับ แม่งโดนอะไรวะเมื่อกี้ผมไม่ได้โดนอะไรนี่หว่าแม่งแบต หรือไงวะ ป๊าบ โอเคครับ มาครับอย่าตัดอีกนะ ปึ๊บโอ้ยลุยน้ำแม่งเลยดีกว่า วันนี้ รู้สึกว่ามันน่าจะพอมีคนนะเพื่อนผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะ เพราะว่าข้างล่างเมื่อกี้ผมเจอรถเยอะ ผมว่าน่าจะเจอเพื่อนชั้น3ว่ะ โอเค อ่ะแปลนต่อเพื่อน โหเมื่อกี้เสียดายว่าแม่งตัดได้ไงวะ อย่าตัดอีกนะครับ โหจบเลยกูมันจะมันอะไรอย่างเงี้ย คลิปแม่งตัดอย่างนี้จะมันอะไรมันก็ไม่ต่อเนื่องเลยเพื่อน ไปลุยน้ำแม่งเลยดีกว่า ป๊าบ ลุยน้ำเลย โอ้ โอเคครับ อย่าตัดอีกนะโอ้โหแม่ง ผมกำลังทำคลิปเพลินๆไง ตัดไปมันก็ไม่สวยดิมันก็เหมือนไม่ต่อเนื่องก็ไม่มันเลยเพื่อน โอเคเพื่อน ครับครับ มาครับมาครับสาธุสาธุอย่าตัดอีกนะ ปึ๊บ ข้างบนมีคนเหรอวะ ปึ๊บ เดี๋ยวทางน้ำ ผมไปทางน้ำนะครับเพื่อนผมไปได้ผมไปนะครับเพราะว่าไม่มาทางน้ำก็ไม่มันนะเพื่อน ถูกไหม ผมไม่มาทางน้ำก็ไม่มัน เนี่ยผมเลาะน้ำแม่งไปเรื่อยๆชิวๆปึ๊บ วันนี้ผมมั่นใจอยู่แล้วผมมากับรองเท้าจีนครับผม เนี่ยเพื่อน ผมมากับรองเท้าจีนเนี่ย โอเคเพื่อนแม่งยังกิฟอยู่เลยรองเท้าผม โอเคครับ วันนี้ Made in China เลยครับผมจัดไปครับขอให้ผมเดินทางปลอดภัยนะครับ ป๊าบ มันแรงเงียบๆวะ โอเคครับเงียบก็ไปครับผม เงียบๆคนเดียวอีกแล้วเพื่อน เนี่ยตรงเนี้ยผมมาทีไรผมต้องกระโดดแต่วันนี้ รู้สึกว่าผมจะกระโดดไม่ไหวป่ะ เนี่ยบางคลิปนะผมก็โดดไป นะครับ แต่บางคลิปผมไม่กระโดดหรอก เพราะว่าบางทีผมกระโดดไม่ไหวไง เพื่อน บางทีผมก็โดดไม่ไหวผมก็มาอย่างนี้เพื่อน วันนี้ผมไม่โดดดีกว่าวะ ผมล้อแม่งมาทางนี้ดีกว่า ป๊าบ เนี่ย ปึ๊บนี่ไง ปึ๊บนี่ไง นี่ไงเพื่อน นี่ไงอ้าวนี่ไง จัดไปเรื่อยๆขอร้องนะครับคลิปจะตัดนะครับ ป๊าบเนี่ย เนี่ย โอ้โหตรงนี้แม่งแลมันยังไงวะ แม่งเงียบเงียบฮะ ฮะ เงียบเงียบ เงียบเงียบคนเดียว จัดไปครับ วันนี้ร้องเพลงอะไรกันดีวะเพื่อน ฮะ ผมไม่รู้จะร้องเพลงอะไรผมนึกอะไรออกผมจัดเลยนะครับเพื่อนเพราะว่าผมไม่มีสคริปต์มา ผมไม่มีสคริปต์มาครับ จัดเพลงอะไรดีเพื่อน จัดอะไรดีครับ มาครับมาครับ ไปนึกของพี่เออนันต์บุญนาคดีกว่า เพลงนี้แม่งไม่ได้ร้องนานล้างใจแม่งเลยดีกว่าเว้ย ฮะล้างใจเลยดีกว่าเพื่อน ฮะเอาน้ำนะเอาน้ำล้างใจไปเลยดีกว่าไหมนะเพื่อน โอเคนะเพื่อนนะ จัดไปครับแม่งไม่ได้ร้องนานเพลงนี้ผมนึกออกพอดีผมไม่มีสคริปต์มาเพื่อนผมนึกอะไรออกผมจัดเลยนะ ตอนนี้แม่ง step การร้องเพลงเลยดีกว่า โอเคเพื่อนร้องได้ป่ะเพลงนี้ร้องเป็นเพื่อนกันป๊าบนี่ไง จัดไปครับ มันจะได้ไม่เหงาไงเป็นเพื่อนร้องเพลงชิวๆเป็นเพื่อนไป มันเหมือนกับว่าผมมาคนเดียวแล้วผมจะได้มีเพลงเป็นเพื่อนอะไรเรื่องเพื่อน เพื่อนมากับผมผมมากับเพื่อนนะครับ ผมไม่กลัว โอเคเพื่อนร้องเพลงดีกว่า ชิวๆ เพราะเขาที่ทำให้เธอต้องช้ำใจ ฝังแน่นจมลึกในใจอยู่นาน ฉันหวังให้เธอทำใจให้ลืม พ้นผ่านแต่มันไม่มีวี่แวว ล้างให้ออก ล้างให้ออก ขอล้างใจเธอจากเขา ให้ออก ล้างให้ออก ล้างให้ออก ขอล้างใจเธอจากเขา ให้ออกโหเสียงแม่งไม่ถึงเนี่ย เฮ้ยมันเหมือนก็เหนื่อยครับเพื่อน เฮ้ย คิดถึงห่วงใยหวังดีและทุ่มเทให้ แพ้รักหมดใจล้างใจให้ลืม ถึงแม้ไม่สนว่าตามแต่ใจ ของเธอ ให้เธอได้ตัดสินใจ ล้างให้ออก ล้างให้ออก ขอล้างใจเธอจากเขา ให้ออก ล้างให้ออก ล้างให้ออก ขอล้างใจเธอ จากเขา ให้ออกโอ้โหเว้ย เสียงไม่ถึงไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน หมดแรงเลยกู ขึ้นมาด้วยร้องเพลงไปด้วยความสุขไงเพื่อน เฮ้ยคลิปจะตัดแล้วนะเว้ย จะตัดนะเว้ย มันจะได้ต่อเนื่องเพื่อน เฮ้ย เหนื่อยว่ะ เดี๋ยวนั่งตรงนี้แป๊บเพื่อน เฮ้ยแป๊บเพื่อนปึ๊บอึ๊บ ชิวๆไปเพื่อน ผมรีบไม่ได้ไงผมถือกล้องมาด้วยแล้วแม่งเหนื่อยเลยตอนเนี้ย มันเหมือนก็เหนื่อยเมื่อกี้ผมก็ได้พักชั้นสองแล้วแต่ทำไมผมยังไม่หายเหนื่อยวะปึ๊บอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย โทษทีเพื่อน มันเป็นคำอุทานของผมครับผม ไปครับไปครับ มาครับมาครับ ความสุขจริงเลยเพื่อนผมบอกตรง มีความสุขจริงเลยผมบอกตรง เฮ้ย โอ้ตรงนี้แม่งมืดครึ้มเลยว่ะ โอ้ตรงนี้แม่งมืดครึ้ม เหมือนฝนจะตกไงก็ไม่รู้ข้างบนนะเพื่อน เฮ้ยแต่แดดมันก็มีนี่หว่าคงไม่ตกอะแต่ตรงนี้มันครึ้มไงตรงนี้ต้นไม้มันเยอะไงเห็นไหมเพื่อนเห็นปะ เนี่ยซ้ายแม่งป่าใช่ไหม ขวาป่า เนี่ยข้างหน้า ข้างหน้าไม่มีใคร ข้างหลังอะ ข้างหลังมันก็ไม่มีคน ไม่มีใครเลยเพื่อน ไม่มีใครไม่เป็นไร ไม่มีใครก็ไปครับ ไม่มีใครก็ผมก็ไปคนเดียวผมก็ไปเพื่อน ผมสัญญาเพื่อนไปแล้วไง ผมเป็นคนอย่างนี้ไงเพื่อน ผมสัญญา คำสัญญาของผมแม่งเป็นที่หนึ่งครับผม คำพูดของคนเนี่ยผมบอกตรงแม่งสำคัญผมบอกตรงเลย มันพูดไปแล้วถ้าทำได้แม่งสุดยอด ถ้าพูดไปแล้วทำไม่ได้แม่ง แย่เลยผมบอกตรง เป็นคนที่คือว่าเหมือนก็เป็นคนสับปรับอะ พอพูดแล้วทำไม่ได้นี่มันคบไม่ได้ผมบอกตรงนะครับ จริงๆ ถ้าเผื่อเราอ่ะแม่งคบกับเพื่อนใครสักคนแล้วเราก็ แบบประมาณว่า ถ้าเผื่อว่าเขารู้เราเป็นคนพูดแม่งจริงพูดจริงทำจริงเงี้ยเขาก็คบเราเขาก็รักเรา เขาก็จริงใจกับเราไงเพื่อน แต่ถ้าเราสักครั้งหนึ่งอ่ะ เราเป็นคนที่คือสับปรับเป็นคนพูดแม่งไม่ตรงเป็นคนพูดแม่งแบบคือสัญญาแม่งไม่มีความสัญญาความจริงใจ เขาก็ไม่คบเรา เราก็เป็นคนขาดเพื่อนเป็นคนไม่มีเพื่อนไงเพื่อน เขาก็ไม่ได้รักเราถูกป่ะ จากนั้นเราก็ไม่มีเพื่อนถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่แม่งจริงใจกับคำพูด ต้องทำอะไรต้องพูดตามที่เราพูดให้ได้ สัญญาคือเป็นสัญญาอะไรเงี้ยครับผม โอเคนะเพื่อนเชื่อผม คำพูดนี่แม่งสำคัญที่สุดผมบอกตรงสำหรับมนุษย์นะครับ คนเราสำคัญที่คำพูด โอเค มาครับมาครับ เนี่ยผมก็ไปเรื่อยๆอันนี้ผมก็เจอ หน้าผาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับผมเดี๋ยวผมซูมให้ดูเพื่อน เปิดเห็นไหม ซูมจากต้นน้ำเลยเพื่อนเปิดเห็นไหมน้ำลงมาโอ้โหแม่ง สวย สวยมากเลย อันนี้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างชั้น2ครึ่งนะครับ อยู่กึ่งกลางระหว่าง2ครึ่งนะครับผมเอาโอเคไปต่อ เดี๋ยวผมมาทางนี้ดีกว่า ช่องแคบแบริ่งเนี่ยตรงนี้ผมจะเรียกว่าช่องแคบแบริ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นช่องนิดเดียวเพราะตรงเมื่อกี้มันไปไม่ได้ไง ตรงเมื่อกี้มันขึ้นหน้าผาไปไม่ได้ ผมก็เลยมาตรงนี้ไงเพื่อนเดี๋ยวผมต้องดูให้เนียนๆก่อนไม่มีอะไร มีอะไรเปล่าวะ เนี่ย เปิดเนี่ยผมต้องดูไงแม่งรูเลยนู่นนี่นั่น เห็นปะ ช่องแคบแบริ่งนะครับ โอเคครับไม่มีอะไรมันต้องมองไกลเหมือนลูกเสือเพื่อน เพื่อความปลอดภัยเพื่อน นะครับไปครับผม ปั๊บ มันต้องมองแบบเนียนๆเพื่อน มาคนเดียวไงมันมีอะไรมันไม่มีใครช่วยเรา โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งลื่น ปั๊บ เนี่ยมันเป็นหน้าผาขึ้นไป เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆชิวๆมันไม่ได้ใหญ่มากแต่เราก็จะประมาทไงผมถือกล้องมาด้วยเพื่อน ผมมีความสุขที่หาเลยผมบอกตรง ผมมานี่ผมโคตรมีความสุขเลย ผมมาดีทุกก้าวครับผม ผมบอกตรงเลย ผมมาดีทุกก้าวนะครับ เนี่ย แม่งอย่างสวยมันก็จะน้ำตกเนี่ยมันจะสวยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จากข้างล่างขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะน้ำตกมันจะสวยที่สุดก็คือข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นคือข้างล่าง มันก็จะเดินมาขึ้นมาชิวๆเรื่อยๆมันก็จะสวยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะเพื่อน เพราะฉะนั้นคนเราถ้าหาความสุขแบบสวยสุดอ่ะเราต้องขึ้นมาเรื่อยๆ ชิวๆไป เนี่ยตรงเนี้ย น้ำไม่ลึกผมไป แต่ก็ต้องดูมองเนียนๆแม่งข้างล่างแม่งมีอะไรเหรอวะ แม่งคึมๆไว้ตรงนี้เว้ย ดูมันมีอะไร แม่งมีอะไรอยู่ในใต้น้ำมีหินเหินอะไรเงี้ย ก็เดินเตะหินแม่งล้มจบเลยเพื่อน ผมถือกล้องมาด้วยไง แม่งกิ้งไปจบอะไม่ต้องเสิร์ฟ ป๊าบนี่ไง ปึ๊บชิวๆเพื่อนเป็นกำลังใจมากับผมครับผม ผมมากับเพื่อนเพื่อนมากับผมไง ป๊าบนี่ไง นี่ไงผมเลาะแม่งไปเรื่อยๆขึ้นไปทีละก้อนเหมือนเดิม ปึ๊บโอ้โหกิ่งไม้แม่งบังนี่ว่ะ ปึ๊บ เอ้ยป๊าบ ผมลุ้นให้คนมีอยู่ชั้น3ครับผมจะได้มีเพื่อนอยู่ชั้น3ด้วยผมจะได้ไม่เหงาไง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่มีผมก็ไม่สนนะ ไปไหนดีวะ ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้ายแลขึ้นยากวะ ไปขวาดีกว่าวะ ไปขวาดีกว่าเว้ย ตัดสินใจไปทางเดียว นะครับ เอาแบบมั่นใจสุดๆ 100% เต็มนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่ง พูดแมป ป๊าบ นี่ไง ปึ๊บ จัดไปเพื่อน ร้องเพลงอะไรดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมนึกอะไรออกผมจัดเพลงนั้นเนี่ยเมื่อกี้ล้างใจโอ้โหเมื่อกี้แม่งเสียงผมไม่ถึงว่ะขอโทษทีเพื่อน แต่ใจรักไงผมร้องแม่งผมชอบร้องเพลง ไปไหนดีวะ ตรงนั้นมีน้ำนี่หว่า ตรงนั้นมีน้ำ ตรงนี้แม่งไม่มีน้ำ เดี๋ยวแต่ตรงนี้มันบังอะไรวะหินมันบังเยอะนะวะ ปึ๊บแลมันบังแลมันไอ้นี่วะ แลมันกระดะเยอะวะ ไปงี้ดีกว่าวะเพื่อนเดี๋ยวไปงี้ก็ได้ ไปงี้ปึ๊บไม่มีน้ำไม่เป็นไร เลาะตรงนี้ไปเดี๋ยวขึ้นไปอย่างงี้เดี๋ยวก็เจอน้ำ ป๊าบ อึ๊บ มาครับมาครับ เฮ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเหนื่อยเดี๋ยวผมใจรักชิบหายเลยผมบอกตรงโคตรรักเลย ผมตั้งใจไว้แล้วไงคำพูดของผมอะผมบอกผมจะไปน้ำตกสี่หลั่น น้ำตกสี่หลั่นจะอยู่ชั้น4เพื่อน ผมไปไม่ถึงนี่ผมเสียคำพูดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อน ไปกับผมเลยครับชั้น4ครับผมน้ำตกสี่หลั่นนะครับ เขาตั้งชื่อว่า เป็นชื่อน้ำตกสี่หลั่นนะครับ อยู่ที่ น้ำตกชนเถนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โอเค let's go ต่อเลยครับ มาครับ ป๊าบ ปึ๊บ แต่แร่แม่งเงียบๆไอ้เหี้ย แม่งแร่แม่งเงียบๆวะลุยน้ำแม่งเลยดีกว่า ต้องมองให้เนียนๆในน้ำมีก้อนหินอะไรเงี้ยแม่งต้องมองให้แม่งเนียนๆโอ้ทรายแม่งเยอะเลยนี่หว่า วันก่อนนะแสดงว่าน้ำมันลงมาแล้ว แบบเนี่ยทรายลงมาเยอะเลยเหมือนกัน โอเค เนี่ยตรงนี้ผมต้องไปทางน้ำไง เห็นปะ เนี่ยซ้ายขวามันก็เป็นหน้าผา ผมไม่ไปอะ ผมเลาะน้ำแม่งไปตรงกลางไปเลยดีกว่าชิวๆไปเลยโอเคเพื่อนๆเลาะน้ำแม่งไป ปึ๊บ ไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมถือกล้องไปชิวๆไป พอล่วงจากมือนี่จบเลยไม่ต้องเสิร์ฟนะครับ ปั๊บเดี๋ยว นี่ไง นี่ไงเอ้ยโหก้อนหินแม่งเพียบเลยนี่หว่า เนี่ยเลาะล่องน้ำแม่งเลย ปั๊บ มาครับมาครับเพื่อน เพื่อนมากับผมผมมากับเพื่อน รักกันจริงเพื่อน เนี่ยเป็นไงสวยป่ะ โอ้โหแม่งอย่างสวย โอเคครับเลาะไปครับ ลุยแม่งทางนี้เลยดีกว่า แม่งเลาะทางหน้าน้ำเลย จัดทางน้ำเลยโหกิ่งไม้แม่งร่วงมาเยอะเลยนี่หว่า ปึ๊บตรงนี้ลึกเหรอวะ ดูนี่ลึกเหรอวะ ปึ๊บ โอ้แม่งลึกเหมือนกันนี่หว่า โอเคโอเคเพื่อนไป นี่ไง เลาะหน้าผาขึ้นไป ปึ๊บอ่ะ มาครับมาครับ ข้างหลังไม่มีใครมาเหรอวะ ข้างหลังแม่งเงียบกิ๊บเลยเว้ยเฮ้ย ไม่มีใครมาไม่เป็นไรเพื่อน คนเดียวผมก็ไป นะครับ ปึ๊บ จัดไปครับจัดไปอย่าให้เสีย ครับผม เฮ้ย นี่ <coughs> โอเคครับผมใกล้แล้วนะครับ ผมใกล้ถึงชั้น3แล้วนะครับ อีกประมาณสักน่าจะอยู่ที่ประมาณ สัก15 นาทีถึงชั้น3นะครับผม ตรงนี้เอาไงวะลงน้ำแม่งเลย ปึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้กำลังใจผมครับผม มาด้วยกันเพื่อนเห็นไหมมันเป็นหน้าผานะเพื่อน เห็นไหมก้อนหินแม่งเพียบเลยแต่ผมออกทางขวาไป เหมือนเดิมผมเคยมาทางขวาไงเพื่อน นี่ไงผมเลาะไป เลาะน้ำไปอย่างนี้ เดี๋ยวขึ้นทางขวาอ้อมนี้ไง เดี๋ยวขึ้นทางนี้เลยก็ได้ไม่ต้อง อ้อมต้นไม้ก็ได้ เดี๋ยวลุยแม่งทางนี้เลยทำน้ำไหลลงมาเนี่ยเลาะแม่งทางนี้ไปเลย ขึ้นทางนี้เปิดไปเลยเนี่ย จบเลยเพื่อน แต่ผมอย่าประมาทไง ตรงนี้มันลื่นได้มีน้ำ ปึ๊บ นี่ไงเพื่อน เนี่ยผมเลาะอย่างนี้ไป ผมเลาะอย่างนี้ไป เห็นไหมเพื่อนแม่งโคตรสวยเลยว่ะ โอ้โหแม่งอย่างสวยเลยว่ะเพื่อน มาครับมาครับปึ๊บนี่ไง นี่ไงเพื่อน เนี่ยมันมีรากไม้ เลาะรากไม้ขึ้นไป ทึบ เอ้ย เหนื่อยผมก็มาผมก็ไปเรื่อยๆของผมไง ผมก็ไปทีละก้าวของผมอย่างมั่นใจเหมือนเดิมเนี่ย เลาะขึ้นไปเพื่อน โอเคครับ ป๊าบนี่ไง ปึ๊บนี่ไง อึ๊บ นี่ไงเดี๋ยวผมก็ขึ้นตรงนี้ ผมขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ผมต้องนั่งบนก้อนหินป่ะ แม่งไม่ถนัดอึ๊บ แล้วก็กระดึบขึ้นมา ปึ๊บนี่ไง เออคลิปไม่ตัดดีใจว่ะ ไปไงวะตรงนี้มันหินมันสูงไงเพื่อน หินมันสูงเห็นไหม มันไปยาก ผมต้องเลาะเนี่ยทางเดิมที่ผมเคยมานะครับ โอ้แดดมาพอดีเลยคลิปก็จะตัดพอดีเพื่อนเดี๋ยวให้คลิปตัดก่อนก็ได้ เดี๋ยวคลิปตัดปุ๊บแล้วผมทำคลิปต่อผมจะขึ้นหินก้อนนี้นะครับ จะครบ20 นาทีตัดพอดีเลย อ่ะโอเคเพื่อน จัดไปครับ